สวัสดีครับ สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ มาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ ก็ EP นี้นะครับมาช่วงในรายการปรับแต่งให้นะครับผมก็วันนี้ผมคัดเลือกเพลงมานะครับ เพลงชื่อว่าพรุ่งนี้เป็นแฟนกันนะจากcover จากน้องคนนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับ ก็ผมอยากให้ทุกคนมาฟังแบบ ต้นฉบับที่เขาร้องแบบคร่าวๆนะครับจะให้ทุกคนมาฟังดูว่าเสียงเขาคือใช้ไมค์ดีเสียงก็เพราะนะครับ แต่ผมอยากเอาไปปรับแต่งใหม่ให้มันเพราะยิ่งขึ้นนะครับ เรามาฟังดูกันนะครับผมก็ในช่วง EP นี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมไปเราไปฟังกัน
โคตรเบื่อ โคตรเซ็ง ทำไมเป็นได้แค่เพื่อนกัน ว่าจะบอกเธอมาตั้งนานแล้วนะ แต่พอดีวันจันทร์ถึงเสาร์ไม่ว่างเลยครับ ไม่รู้อะไรดลใจให้ผมมาตกหลุมรัก ก็เบื่อมานานแล้วกับคำว่าเพื่อนกันนะ สงสัยมาโดยตลอดทำไมต้องเพื่อนกันวะ สังเกตคนอื่นบ้างไหมเขามีแฟนกันหมดแล้ว ได้โปรดทำความเข้าใจแล้วมาเป็นแฟนกันนะ เป็นได้เพียงแค่ my friend ฟังแล้วก็ปวดหัวจะเริ่มจะเป็นไมเกรนพอผมได้คำตอบเลยเธออีกรถไซเรน ผมต้องเข้าโรงพยาบาลมาทำให้ใจเย็นลงเท่าเวร กรรม
เอาละครับทุกท่านก็ฟังจบไปแล้วนะครับเพลง cover นะครับพรุ่งนี้เป็นแฟนกันนะครับเอาละครับก็เราผมก็ได้ปรับแต่งตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ใครชอบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผมได้ทำรายการต่อไปนะครับ ก็เราไปฟังกันเลยนะครับ เพลงที่ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปฟังกันเลยครับผม
โคตรเบื่อ โคตรเซ็ง ทำไมเป็นได้แค่เพื่อนกัน อย่าให้รู้ ว่าฉัน ไม่อยากเป็นหรอก แค่เพื่อนเธอ ในวันนี้เราอาจจะเป็นเพื่อนกัน แต่พรุ่งนี้เธอควรจะเป็นแฟนฉัน ก็ไม่ได้บังคับให้หัวใจมันเต้นแรง และที่พูดไปผมตั้งใจบอกแม่นแม่นอยากจะเข้าใจไม่อยากจะรอนานๆ อยากจะบอกสักทีตั้งแต่เมื่อวานมันคือเรื่องจริงที่ผมชอบคุณมานาน แล้ว โคตรเบื่อโคตรเซ็ง ทำไมเป็นได้แค่เพื่อนกัน อย่าให้รู้ ว่าฉัน ไม่อยากเป็นหรอก แค่เพื่อนเธอ ว่าจะบอกเธอมาตั้งนานแล้วนะ แต่พอดีวันจันทร์ถึงเสาร์ไม่ว่างเลยครับ ไม่รู้อะไรดลใจให้ผมนั้นตกหลุมรัก ก็เบื่อมานานแล้วกับคำว่าเพื่อนกันนะ สงสัยมาโดยตลอดทำไมต้องเพื่อนกันวะ สังเกตคนอื่นบ้างไหมเขามีแฟนกันหมดแล้ว ได้โปรดทำความเข้าใจแล้วมาเป็นแฟนกันนะ ให้รีบตัดสินใจและบอกคำตอบมาซะ เริ่มจากเพื่อนเลื่อนมาเป็นแฟน และเราก็แต่งงานกัน ผมขอโทษที่คิดไปไกล งั้นเธอตัดสินใจเองละกัน โคตรเบื่อโคตรเซ็ง ทำไมเป็นได้แค่เพื่อนกัน อยากให้รู้ ว่าฉัน ไม่อยากเป็นหรอก แค่เพื่อนเธอ ว่าจะบอกเธอมาตั้งนานแล้วนะ แต่พอดีวันจันทร์ถึงเสาร์ไม่ว่างเลยครับ ไม่รู้อะไรดลใจให้ผมนั้นตกหลุมรัก ก็เบื่อมานานแล้วกับคำว่าเพื่อนกันนะ สงสัยมาโดยตลอดทำไมต้องเพื่อนกันวะ สังเกตคนอื่นบ้างไหมเขามีแฟนกันหมดแล้ว ได้โปรดทำความเข้าใจแล้วมาเป็นแฟนกันนะ ให้รีบตัดสินใจและบอกคำตอบมาซะ สุดท้ายแล้วเธอก็บอกว่าเป็นได้เพียงแค่ my friend ฟังแล้วก็ปวดหัวจนเริ่มจะเป็นไมเกรนพอผมได้คำตอบจากเธอเด็กรถไซเรน ผมต้องเข้าโรงพยาบาลมันทำให้ใจเย็นลง สุดท้ายแล้วเธอก็บอกว่าเป็นได้เพียงแค่ my friend ฟังแล้วก็ปวดหัวจนเริ่มจะเป็นไมเกรนพอผมได้คำตอบจากเธอเด็กรถไซเรน ผมต้องเข้าโรงพยาบาลมันทำให้ใจเย็นลงเท่าเวร กรรม
เอาละครับทุกท่านน่าจะฟังกันจบไปแล้วนะครับ เพลงที่ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมก็ EP นี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ EP หน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ต้องติดตามรับชมกันนะครับผมก็ EP นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ